นี่ก็ ออกมาละด้าน หนึ่งนะครับ เราก็ได้ละด้าน เราก็ได้ละด้านหนึ่งได้ละนะครับ เราก็มา <coughs> ตัดอีกด้านหนึ่งนะครับเราก็มาตัดอีกด้านหนึ่ง เหลืออีกด้านหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เหลืออีกด้านหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็ได้มาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ได้มาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นกรอบไม้พลาสติกนะฮะเป็นไม้พลาสติกนะอันนี้ก็เป็นกาวยาง นะ เราก็เอากาวยางนี้นะฮะมาทา ให้ทุกด้านเลยนะอันนี้ก็เป็นกาวยางนะครับ เราก็ทา บางๆนะ ครับทาทุกอันเลยนะครับทาทุกอันเลยนะครับ เมื่อเรา มาติดกันแล้วนะครับใช้กาวยางติดแล้วเราก็คว่ำนะคว่ำหลัง นะครับแล้วก็เอาตัว เครื่องเข้ามุมติดลงไปนะครับ ก็ใช้หนังยางนะครับรัดไว้สัก3เส้น นี่ฮะ รัดไว้ละ อันนี้เดี๋ยวเราก็ ใช้ นะฮะใช้ตัวนี้ต่อเข้าไป ลูกแม็ก นี่เราแกะมาเป็นอันๆละแล้วก็ใส่เข้าไป นะครับ ใส่เข้าไปต่อนะครับเดี๋ยวมาต่อกันนะครับ แล้วเราก็จะต่อเข้าไปนะครับ จะให้ดีพอดี นะครับ แล้วก็ต่อ ครับอันนี้เข้าไปแล้วนะครับ เข้าไปแล้ว นะครับแล้วก็เอาอีกอันหนึ่ง นี่มาตอกนะครับ ใส่ลูกแม็กวีเนลไว้นะครับ แล้วเราก็ตอกกะจะให้ตรงพอดี นะครับแล้วก็ตอก นะครับ จะเห็นลูกแม็กตรงนี้วีเนลตรงนี้ นะครับ เมื่อเราได้นะฮะสองอันได้แล้วเราก็มาประกบกันนะครับ เข้าประกบกัน นะครับแล้วก็ ตอก ใช้เหมือนเดิม ครับ กะให้พอดีตรงนี้ ครึ่งหนึ่งแล้วเราก็ตอก นะครับ เข้าไปละลูกแม็กวีเนล นะฮะ ลูกแม็กวีเนลใส่นะแล้วเราก็ จะให้มันครึ่งหนึ่งพอดีแล้วเราก็ ตอก นะครับเรียบร้อยนะครับ นี่คือเรียบร้อยแต่ว่านี่เราตอกอันเดียว นะฮะ เดี๋ยวเรามาตอกซ้ำอีกนะฮะ เมื่อกี้เราตอก อันเดียวนะฮะเราก็ตอก อีกอันหนึ่งทีนี้เราก็ไม่ต้องใช้ตัวช่วยละ นะครับ ใส่นะครับแล้วก็ตอกเข้าไป กลางได้ครึ่งหนึ่ง นะเรียบร้อยหมดละ นะครับ นะกรอบรูปง่ายมากนะครับไปนะฮะเราก็ ทากาว เหมือนกันทาให้ทุกด้านนะครับ ง่ายนะฮะง่ายมากวิธีใช้ก็ง่าย นะครับ นะครับ เห็นไหมฮะ เข้าไปหมดละ นะครับ ครับ อันนี้มันกรอบที่มันมีโค้งเว้าเข้าไปนะฮะเพราะนั้นเราต้อง เสริมพวกนี้นะครับในการตอก นะครับ เพราะต้องการตอกอันหนึ่ง นะฮะเสริม เพราะมันโค้งเว้าก็ตอกอันนี้ นะฮะอันนี้คือเสริมละแล้วเราก็ตอกเข้าไปนะครับ นี่เราก็ ตอกเข้าไปนะครับ นะครับ ก็ตอกทุกอันนะครับตอกทุกอันหมด เราก็ใส่ลูกแม็กแล้วเราก็ตอกนะครับ นะครับเข้าไปแล้ว เข้าไปทุกอัน แข็งเลยนะฮะ กรอบเรียบ นะฮะ สนใจก็โทรมาเบอร์นี้นะครับ 0890463733 นะครับสองกรอบละ ส่วนกรอบพวกนี้เดี๋ยวเราก็มาทำต่อนะครับ ทำเหมือนวิธีเดิมใช้กาวทาแล้วก็ ตอกเข้ามุมกรอบรูปนะครับ เราก็ตอกเข้าไปตัวนี้ นะครับ